สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Fullmetal Alchemist Mobile นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับผมเป็นในส่วนของ Tactical อาร์ พี จี นะครับนะตอนนี้ก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับใน store ญี่ปุ่นนั่นเองเนาะสำหรับเกมตัวนี้นะครับมาจากอนิเมะเรื่องแขนกลคนแปรธาตุอนิเมะยอดเยี่ยมแห่งปีปีไหนไม่รู้นะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับได้รางวัลยอดเยี่ยมด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศในเกมพร้อมๆกันเลยครับโอเคครับผมเดี๋ยวลองมาเล่นกันดูเนาะตัวเกมนี้มันเป็นอ่า tactical อาร์ พี จี นะครับ ก็จะมีช่องมากมายให้เราเดินนะครับ เราสามารถเลือกอ่าตัวละครที่เราสามารถโจมตีได้เลยนะ ไอ้ที่อยู่บริเวณตรงนี้เราติ๊กแล้วก็เลือก skill ต่างๆ ที่จะกดใช้นะครับ อันนี้ระบบให้เรา fix skill ที่การใช้งานเนาะ กดติ๊กถูกครับ แล้วก็จะมีแอนิเมชันสวยๆ งามๆ แบบนี้ท่านผู้ชมครับ ตอนแรกอ่ะคิดว่าตัวเกมเนี้ยมันจะเป็นเกมแอคชั่นเว้ย ตอนที่มันสู้กันอะไรแบบเนี้ยเขาเอาตัว cutscene มาให้ดู <laughs> พอเปิดจริงๆ หรือว่าเปิดทดลองเล่นจริงๆ ไม่ใช่นะ มันเป็น Tactical อาร์ พี จี นะครับ เกมญี่ปุ่นชอบแบบนี้กันค่อนข้างเยอะเนาะ พวกเกมจากอนิเมะดูดิ เนี่ย cutscene สวยมากเลยนะ ถ้าเป็นเกมต่อสู้นะ โอ้โห จัดไปครับผม มาดู skill ultimate กันบ้างครับผม ไม่ครับ ใครก็ไม่รู้นะ ผมไม่เคยดูนะ ไอตัวแขนกลคนแปรธาตุอะไม่รู้จักชื่อตัวละครเลย รู้แค่ว่าตัวเอกคือใครอะไรแค่นั้นแหละ รู้เพราะอะไร เพราะว่าตามเพจพวกอนิเมะอะไรแบบนี้ <laughs> เขาพูดถึงบ่อย โอเค โจมตีกันครับ นี่ครับ ติ๊กถูกไปเลย นี่ นี่ นี่หมัดมวย จะหมัดจะมวยก็เข้ามาครับตูมเข้าไป โอ้โหอลังการงานสร้างนะ นี่เป็นลูกกระจอกนะครับ ตัวบอสอยู่ตรงกลางนะ น่าจะสู้บอสไม่ได้ผมคิดว่า <laughs> โอ้ มาแล้วนะครับ น่าจะเป็น turn ของบอสหรือเปล่า นี่ครับ หายหมดหรือเปล่าวะ <laughs> เอือโดนเข้าไปนะท่านผู้ชมครับ แล้วเราจะไปสู้อะไรเขาได้วะ อ่ะ เราจะไปสู้อะไรเขาได้หรือเปล่า เรากดดูเลย ติ๊กถูกครับ นี่ มาครับมา ชกไปครับโกเลมไม่ใช่แล้ว <laughs> โดนไปเกือบครึ่งหลอดนะ สู้ได้เฉย อันนี้ก็จะเป็นช่วง prologue ที่เขาให้เราทดลองเล่นช่วงต้นเกมนะครับ มาลุยกันต่อนะผู้ชมครับ หลังจากหลุดช่วง prologue มาแล้วนะครับ ก็จะมีการดำเนินการลุยตามเนื้อเรื่องจากอนิเมะด้วยนะครับ ใครที่เป็นแฟนๆอนิเมะเกมนี้นะครับ ไม่ควรพลาดเนาะ แต่รูปแบบการเล่นอาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนเนาะ เพราะว่ามันเป็น tactical อาร์ พี จี แบบนี้นะผู้ชมครับ แต่ตอน cutscene เนี่ยมันโอเคมากเลยนะ ตอนที่มันต่อสู้กันอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าตอนที่จะเริ่มต่อสู้อะเราก็ต้องวางแผนกันเนาะว่าเราจะโจมตียังไงอะไรยังไงนะครับ เกมนี้ก็ใช้ ความคิดในการเล่นนิดหน่อยนะครับ จริงๆก็เดินมั่วๆไปก็ได้นะสู้ไม่ได้ก็ไปอัพพลังแล้วก็สู้ใหม่ <laughs> คิดแบบง่ายๆท่านผู้ชมครับ ไม่ได้อะไรซับซ้อนเนาะ โอเค เรามากันต่อครับ turn ที่สอง โจมตีครับ นี่ ตัวละครเราก็ไม่ค่อยมี skill อะไรมากมายเนาะในช่วงแรก นี่ นี่ แต่จริงๆรู้สึกรูปแบบมันคล้ายๆ Final ในพวกเพวันไหมไอ้รูปแบบการเดิน tactical แบบนี้ผมก็จำไม่ได้แล้ว มาครับ skill สองมาจ้า โดนน่าจะเรียบร้อยเลยไหม ฟึบ นี่ครับสวกเข้าไปครับ เรียบร้อยครับผม แล้วก็ลงมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ลงมาสู้กับเราหรือเปล่าเอา victory ไปแล้วนะครับผมก็รูปแบบการเล่นก็ประมาณนี้นะครับ เอาเอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมนี้ก็ลองดูกันได้นะครับ มีกาชาปองให้สุ่มตัวละครด้วยนะครับ ก็มี gameplay เท่านี้แหละ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ